กลัวอะไร กลัวอะไรอ่ะลูก อันนี้มันเบาะเปียกน้ำ เออข้าวเหนียวข้าวปั้นทำน้ำหกใส่เบาะพี่ครีมเร็วออกมา โอ้ยแม่เห็นยืนนานแล้วเนี่ย ยืนทำท่า กลัวอะไรไม่เข้าเรื่องเราอ่ะฮะอย่างอื่นเก่งนะ ใช่ไหม เออไล่ทำน้องเก่งนะ ไหนดูแม่ดูฟันดิ ฟันดีขึ้นนะคะ <laughs> ฟันข้าวสุกดีขึ้นไม่บวมแล้วนะ ไม่บวมไม่แดงแล้วนะคะแม่ไม่ถอนดีกว่าเพราะว่าแม่ห่วงข้าวสุกมากถ้าถอนต้องวางยาเลือดต้องออกเยอะแต่ตอนนี้เขาร่าเริงเขาดีมากๆเลยไม่คิดว่าน่าจะไม่ต้องถอนนะคะ รู้สึกว่าฟันทั้งสองข้างเขาเนี่ยไม่ไม่แดงแล้วก็ไม่บวมแล้วนะคะ ดูดูปกตินะคะ แม่ไม่ทำดีกว่าแม่ไม่ถอนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แค่ไปตรวจเรื่องค่าของตับลดลงหรือเปล่าอะนะคะ อืมมันเก่งของแม่นะลูกนะ อุ้ยคนสูงคนเขาสุขของแม่เก่งมากๆอืม อ้อนโอ้ยอย่ากัดอย่ากัดแม่เจ็บแม่เจ็บอย่ากัดอย่ากัดอืม กัดเบาๆนะคะก็คือหยอกแม่แหละ เขาหยอกแม่เบาๆมันเก่ง รู้ว่าแม่รักเขาอุ้มเขาอยู่เรื่อยนะคะเพราะว่าเขาไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนแล้วแม่ก็ สงสารเขา ต้องอุ้มเขานะคะอุ้มมากอดบอกรักอะไรเงี้ย เพราะเขาเล่นกับใครไม่ได้ไงเล่นก็ทะเลาะกับเขา ใช่ไหมลูก เล่นก็ทะเลาะกับเขาไม่มีเพื่อนน่าสงสารจังเลยลูก ข้าวสุกครับ ยังไงก็มี เอฟ ซี รักข้าวสุกนะลูก เอฟ ซี หลายๆท่านรักข้าวสุก เอฟ ซี ทุกคนรักข้าวสุกอืม เดี๋ยวไว้แม่พาไปเที่ยวอีกนะลูกแต่งตัวหล่อๆไปเที่ยวนะมีเขาคนเดียวแหละที่นั่งรถได้ ไม่มีปัญหาอะไร ข้าวเม่านั่งรถก็กลัว ข้าวสุกนั่งรถไม่ค่อยกลัวนะคะ เอาเขาปุ้นไปด้วยไม่ได้เขายังไม่ถูกกันเดี๋ยวทะเลาะกัน <laughs> ทะเลาะกันขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องเลย ใช่ไหม เอ๊ นอนดีกว่าแม่ สบายใจแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาหมอกันกับข้าวเม่านะหมอนัดนะลูกนะ แต่เรื่องถอนฟันแม่ตัดออกไปเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่บวมไม่อะไรแล้วนะคะเพราะเขามีเอ่อ ยา บำรุงร่างกายเขาด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างทำให้เขาดีขึ้นแหละ ยาเสริมภูมิของเขาอะนะคะ เขาดีขึ้นเยอะเลย กระโดดโลดเต้นมีความสุข <laughs> ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ